นะครับ ขอบคุณมากครับนะทุกท่านเนาะนะครับ อ่ะต่อมาฮะเราคุมสถานการณ์ได้แล้ว มีผู้สละ แต่ไม่มีผู้ชนะนะครับผมยกย่องผู้สละในมุมนี้มันเป็น ในทุกเหตุการณ์ถ้าไม่มีคนสละเรื่องจะไม่ลด นะดีกรีจะไม่ลดลง มันต้องมีผู้สละ มันต้องมีคนที่จะยอมจะถอย นะครับ มิฉะนั้นก็แสดงว่า ต่างก็นึกถึงลุงพลป้าแตนนั่นแหละครับ อย่าให้คนที่เรารักเราศรัทธาอยากให้คนที่เรามาได้ประโยชน์ ในสังคมเรา มัน ยังสร้างสรรค์อีกได้เยอะ อย่าทำให้บั่นทอน ซึ่งทุกคนก็ ใช้เวลานี้ได้ดีนะครับแล้วก็ เราจะได้ดึง FC เรากลับมาใหม่เขาอาจจะเบื่อหน่ายพวกเราเขาอาจจะโอ้ยอะไรอะไรกันนักกันหนาด่ากันตลอดไปตลอดมา ไปดูหมอลำดีกว่า ไปดูหมอลำดีกว่า นะบางคนบอกว่าไปดูหมอลำหมดแล้วอาจารย์ <laughs> นะหมอลำเอ้ยกลับมาเด้อมานะ ดูอุ้งอิงแล้วก็มาดูองอ่างเด้อนะองอ่างเนี่ยองอ่างอึ่งอ่างก็ได้ นะเสร็จอุ้งอิงก็มาดูอึ่งอ่างเด้อนะครับแบบนี้นะ ครับ มาเป็นกำลังใจกันต่อมาเป็นกำลังใจกันต่อนะครับนะฮะ อ้าวเราจะก้าวอย่างไร เราจะก้าวต่อไปอย่างไร เราคุมสถานการณ์ได้นะครับเราไม่ใช่คุมแต่ฝั่งเรานะครับจริงๆเราคุมข้างนอกได้แล้ว จริงๆ FC ลุงพลแล้วก็เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้ข้างนอกไปไม่ได้แล้วฝั่งตรงข้ามเราเจ๊งอ่ะ ฝั่งตรงข้ามเรากำลังจะเจ๊ง นะครับ ทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นภายนอกนะมันถูกยับยั้งไว้และมันถูกแช่แข็งไว้แล้ว นะครับ กรรมใครกรรมมัน เราไม่ได้คิดว่าใครผิดใครถูกแต่ว่าทุกอย่างเป็นไปตามกรรม ดังนั้นเหมือนสถานการณ์ข้างนอกเราเองก็ลุงพลป้าแตนพวกเราเนี่ย เรียกว่าเข้าโซน safe zone ดีแล้วนะครับ เป็นโซนที่ ไม่เหมือนเดิม มันผ่านมาเรื่อยๆจนมันเริ่มแคบลงแคบลง ยิ่งแคบลงลุงพลยิ่งสว่างขึ้นยิ่งแคบลงเหมือนว่าความถูกต้องมันจะปรากฏ เมื่อเป็นเช่นนั้นนะครับสถานการณ์การคุมสถานการณ์เนี่ย ฝั่งเราได้เปรียบถ้าเป็นมวยก็คือ โอ้โหยกห้าต้องชิ่งนั่นแหละครับไม่ไปแลกเดี๋ยวพลาด นะฮะนะเรียกว่ารอกรรมการยกมืออย่างเดียวนะครับ นะดังนั้นเราคุมสถานการณ์ได้ นะครับ เราจะก้าวยังไงต่อไปครับเราก็อยู่อย่างเงี้ย เป็นคู่ขนานนะครับ เราก็สนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจนะครับความเจริญ นะครับเราเอาใจช่วยเราฝ่าฟันกันมาเราคงไม่ทิ้ง โคกหนองนาแน่ๆนะครับให้มันผูกพันทางใจไปอย่างนี้เลยครับ นะครับดูความสนุกสนานดูความเฮฮาดูความสำเร็จในโคกหนองนานะครับตลอดไปนะฮะ จริงๆแล้วอยู่ฝ่ายเดียวกัน สมควร ไม่สมควรทะเลาะกันต้องเป็น ฟาดฝั่งตรงข้ามอันนี้คุณชาลีพูดถูกเนี่ย นี่คือตัวอย่างของ FC พตจะเป็นอย่างนี้นะเหมือนคุณชาลีว่าเนี่ยต้องอาการแบบนี้ครับเราเริ่มรู้แล้ว FC พต เราเชื่อว่า FC พตพวกเราเนี่ยนะมีเป็นอริยชนเป็น อริยชนเลยนะครับชุมชนผู้มีอริยะชุมชนผู้มีสติปัญญา ดังนั้นอย่างที่คุณชลีพระเครื่องว่าเนี่ยนะฮะถูกต้องครับ เรารู้ว่าอะไรมันเกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วเกิดขึ้นนั้น มันได้ประโยชน์อะไรไหมมันจะสร้างความเสียหายอะไรไหมมันเป็นประโยชน์ ต่อฝ่ายไหน ฝ่ายไหนได้ประโยชน์ไหมในการทะเลาะไม่มี จะเสียล่ะก็ลุงพลป้าแตนนี่แหละครับจะเสียครับ ตัวพวกเรา มาแล้วก็ออกไปตัวพวกเราถ้าเบื่อถ้าอะไรก็ ยุติไป หยุดไปแต่ คงไม่เอาอะไรเพราะว่าส่วนตัวเนี่ย สมมติว่าผมออกไปเฉยๆเนี่ยผมไม่มีอะไรที่จะด่าว่าลุงพลครับ สมมติอย่างเงี้ย ดังนั้นคนที่ออกไปด่าว่าลุงพลแสดงว่าเป็นคนโรคประสาท เป็นคนบ้า นะครับ ในมุมมองนี้ผมว่า ถ้าลุงพลเป็นคนไม่ดีจริงๆเนี่ย พวกมันคงชนะลุงพลไปนานแล้ว ถูกต้องไหมครับแสดงว่าทุกอย่างเป็นการสร้างเรื่อง หรือในสิ่งที่เขาพูดนะมันไม่ใช่ปัญหาสังคม มันเป็นพื้นฐานทั่วไปของข้อขัดแย้งของชุมชน เป็นตัวบุคคลล้วนๆระหว่างกันนะดังนั้นนี่คือสิ่งที่ฝั่งตรงข้ามเขาผิดพลาด นะครับเขาเล่นแบบ โชงชางนะฮะ ดังนั้นฝั่งตรงข้ามลุงพลเล่นลุงพลไม่ได้นะครับดังนั้นเราจะก้าวต่อไปยังไงก็คือ เราเดินไปก้าวย่างอย่างสุขุม เราแค่ปกป้องป้องกันเหมือนเราถือโล่เนี่ยเดินไปเรื่อยถือโล่เดินไปเรื่อยๆนะฮะ เราสามารถตอบโต้ได้ฝั่งนู้นได้มีฝ่ายตอบโต้เราเชื่อว่าทุกคนตอบโต้ได้อย่างดีเพราะว่าเราเชื่อว่าฝั่งเราเนี่ยมีสติปัญญามากกว่าคนเหล่านั้น เราควบคุมอารมณ์ได้มากกว่าด้วยซ้ำ เรา มีครบรถบูบุญ นะ มีฟาดมีวิเคราะห์ มีปกติ มีไม่ยุ่งกับใครมีเพื่อสนับสนุนหรือว่า ถ่ายทอดชีวิตลุงพลปกติไม่ยุ่งกับใคร มีหลากหลายนะครับดังนั้นชุมชนเราเนี่ยยังก้าวไปอย่างมั่นคงได้ อีกยาวนานเราวางระยะ ไว้เพราะเรามีทีมถ้าเกี่ยวข้องกับกฎหมายเรา ระวังก็คือ ช่องว่างของ การหมิ่นประมาทแล้วก็พรบคอมพิวเตอร์ เราดูจุดนี้ไว้อย่าไม่ล้ำเส้น นะครับขณะเดียวกันเราก็มีทีมทนายผู้มีคุณธรรมเยอะแยะทีมทนายนงทนายนบทนายอุทัยทนายนิทัศน์ ยังไม่นับรวมทนาย ทีมธรรมรังสีของพวกเรา ดูสิครับ ยิ่งใหญ่ขนาดไหนฮะ ฟังลุงพลยิ่งใหญ่ขนาดไหนครับ มี FC ที่เป็นทนายเยอะแยะ เราจะไปกลัวเขาทำไมเรื่องกฎหมาย ใครด้วยกดหัวใจรัวๆครับ เราไม่มีจุดบอดใดหรือจุดอ่อนใดๆเลยนะครับช่วงนี้เรามีแต่จุดแข็งนะครับ มีแต่จุดแข็ง ดังนั้นเราก้าวย่างทั่วไปปกติส่วนใครที่กำลังไป อยู่ในเรื่องไหนเรื่องใดเรื่องเกี่ยวข้องกับกฎหมายเรื่องที่ดำเนินคดีใครตามกฎหมายมันก็มีช่องให้เดินอยู่ แล้วก็เดินตามช่องนั้น แล้วแต่สถานการณ์ ส่วนใครที่ถูกฟ้องถูกร้องถูกอะไรก็เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย ส่วน จะผิดจะถูกนั้นก็อยู่ที่ศาลจะตัดสินเป็นที่สุด ก็แค่นั้นเองนะ ดังนั้นการก้าวเดินของ SC พต.แล้วก็ ฝั่งเราก็เดินไปอย่างนี้แหละครับย่างสามขุมมีสติควบคุมเราไม่ให้พลาด ไม่ให้เราเดินพลาดเอง ซึ่งเราก็รู้แล้วมันมีมาตรา เมื่อเราอยู่ใน โซเชียลเนี่ย การพิมพ์การเม้นการ เป็นยูทูบเบอร์ หรือคนที่พิมพ์เม้นพวกเราก็ป้องกันกันเองพวกเราก็มีแอดมินช่วยนะครับในการตรวจสอบ นะครับ มันจะมีมาตรา328ด้วยการโฆษณาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา ต่อมาก็มาตราพรบคอมนะครับพรบคอม นำความเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์มาตรา14 ประมาณนี้นะฮะอยู่ประมาณนี้ นะครับ ดังนั้นทุกคนก็ยืนระยะห่างไว้ได้ทีนี้เราก็ก้าวเดินอย่างสุขุม เราไม่พลาด ให้กับ ฝั่งตรงข้าม เมื่อเราไม่พลาดให้กับฝั่งตรงข้ามไปไปมาฝั่งตรงข้ามพลาดเอง สี่ตีนยังรู้พลาด ทำไมฝั่งตรงข้ามลุงพลจะไม่พลาดบ้าง ทีนี้ก็อยู่ที่นิสัยสันดานเราจะได้เห็นแล้ว นะครับ มันจะมีคนพยายามชิ่งหนีจนสุดกำลัง ทั้งที่รู้ว่าตัวเองเดินพลาด ถ้าตัวเองเดินพลาดแสดงว่า มีความประมาทในตัวเองหรือ ดูคนอื่น ต่ำต้อยหรือดูถูกเหยียดหยามคนอื่น ไม่ให้ค่าคนอื่น ดูหมิ่นคนอื่น ในที่สุด คนที่ไปดูหมิ่นเขาว่าไม่ได้เรื่องว่าโง่ว่าแก่ เขาเห็นช่องการผิดกฎหมายเขามีความชำนาญทางกฎหมายมากกว่า คุณเดินพลาดเขาเล่นงาน คุณไปท้าเขาเขาเล่นงาน อันนี้มันก็เป็นประสบการณ์ของใครบางคนนะครับ บางคนอาจจะเกิดมาแล้วกูเก่งมากไม่มีใครกล้าแหยม กูเก่งในปฐพีในเรื่องนี้กู คุมหมดคุมได้หมด นี่เขาเรียกว่า ดู เขาเรียกว่า เขาเรียกอะไรนะ รู้เขารู้เรา แสดงว่า มันยังไม่มีประสบการณ์มันยังไม่รู้เขา มันยังไม่รู้เขา รู้แต่ตัวเองแต่ไม่รู้เขา จึงพลาด ให้กับ คนที่เขาดูหมิ่น เขาเรียกภาษาอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ ประเมินคู่ต่อสู้ต่ำเกินไป บางคนประเมินคู่ต่อสู้ต่ำดูหมิ่นดูแคลนดูถูก ตอนนี้คุณกำลังเดือดร้อนตามบุคคลที่คุณไปประเมินเขาต่ำ อันนี้ผมไม่รู้นะคิดเอาเองว่าผมพูดเรื่องอะไร นะครับนะฮะ การก้าวย่างอย่างนี้เนี่ยครับการก้าวย่างอย่างนี้ เราได้เปรียบทุกประตูครับ FC พต.ได้เปรียบทุกประตู เราจะรู้ว่าเราได้เปรียบทุกประตู ให้ดูการดิ้นของฝั่งตรงข้ามครับให้ดูการดิ้นของฝั่งตรงข้าม แสดงว่าเราคุมสถานการณ์ได้แสดงว่าเราอยู่ใน safe zone <laughs> เราอยู่ในนะ Safe zone safe zone เราอยู่ใน safe zone อยู่ในโซนที่ปลอดภัย นะเช่นอวดภูมิตัวเองใช่ครับ มันมีคนหนึ่งกำลังจะเจ๊งเพราะอวดภูมิตัวเองแล้วครับแล้วก็อวดเด่นอวดดีแล้วก็ประเมินบุคคลอื่นต่ำ ในที่สุดเขาก็จะพลาดเพราะว่าประเมินคู่ต่อสู้ต่ำ เกินไป เอาเป็นว่าคนบางคนเขาก็จะได้เรียนรู้ชีวิตมากขึ้น เขาก็จะได้มีประสบการณ์มากขึ้นในสังคมแน่นอนนะครับ นะฮะนี่แหละครับสิ่งที่อาจารย์อยากมาพูด1ชั่วโมงพอดีนะครับขอบคุณมากครับ280ท่านนะครับ วันนี้692ไลค์นะครับนะฮะ ในเวลา1ชั่วโมงเนาะนะครับก็ขอบคุณมากครับนะที่ สถานการณ์ก็เชื่อว่าจะค่อยๆดีขึ้นนะครับขอบคุณแอดมินที่น่ารักทุกคนนะครับและขอบคุณ FC ที่น่ารักทุกคน200กว่าคนนะครับ หวังว่าท่านจะนะครับ มาเป็นกำลังใจแล้วก็หรือจะบอกต่อนะครับว่ามีช่องอาจารย์อยู่นะครับ อาจจะไปปลุก 60,000 คนครับคุณหลับไหลอยู่ไหนนะฮะ หรือคุณ ทิ้งไว้แต่อะไรนะ บัญชี <laughs> account แต่เป็น account ผีไม่มีใครแล้วแบบนี้นะ ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับเราก็จะเดินกันต่อไปนะครับค่อยๆพัฒนากันต่อไป ค่อยๆดีขึ้นกันต่อไปขอให้ทุกชีวิต FC ของข้าพเจ้านะครับขอให้ชีวิตของท่านจงเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ นะครับพัฒนากันต่อไปนะครับขอให้ความคิดสร้างสรรค์จงเป็นของท่านทั้งหลาย อย่าเจ็บอย่าจนพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับพรุ่งนี้วันหยุดด้วยนะครับแล้วเจอกันนะครับผมสวัสดีครับ